ช่างช่วยล้างไปไว้ถามว่า
ဘယ်တော့မရဘူးလဲမရဘူးလေ
อ๋อ ฮะ
မရဘူးလို့ပြောလိုက်လေမရဘူးလို့ပြောလိုက်လေကောင်းလေ
เขาว่าอะไร
อ้าวก็อยู่เรียกอาเสือมาถาม
จะปรับเด็กไว้ช่างช่วยล้างไปไว้เถา
တော့ရောက်ကြည့်ပါဆောက်ရောက်တယောက်မှကြည့်လို့မရဘူးအမလေးကြည့်လိုက်ကြည့်လိုက်တယောက်ရုပ်ဆိုးတယ်
จีวเถา
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ပြောလိုက်ပြောလိုက်
กูว่าอีอ้วนเนี่ยต้องมาจากย่างกุ้งแน่ๆเลยอะ
บังอาจ ไม่ใช่ย่างกุ้งไม่ใช่คนพม่าอันนี้เขาเป็นเทพมาจากพม่าเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยเมื่อเช้านี้
สภาพที่ข้ามแม่น้ำมาเองไอ้เนี่ย
ว่าแต่ว่าตะกี้ใครนะฝันเห็นแมว
ยังไม่มีใครพูดถึงแมวเลยค่ะ
ฝันเห็นอะไร
ฝันเห็นงูค่ะ
ช่างช่วยย่องกว่าเมียว
ငါအလားဆုံးတရားငါအလားဆုံး
มเหสีข้าบอกว่าฝันเห็นงูอ่ะเขาเรียกว่าฝันดีแล้วก็ประสมทั้งร้ายมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี
ไอ้ดีมันดียังไงแล้วก็ร้ายยังไงคะ
မတူတာ
โอ้โหเขาบอกอันตรายถึงตายได้ที่เอาหัว
อุ้ยจริงเหรอคะ แล้วเธอต้องทำไงคะ
ข่าวดีก็คือเจ้าจะได้ราบเป็นฉัตรของเท้าไอ้ฉัตรของเท้าที่เจ้าได้เนี่ยนะที่มาเลี้ยงดูมันจะเป็นศัตรูของเจ้าจะทำให้เจ้าอาหายนะแล้วก็วิบากกรรมแล้วก็ถึงตายได้
อุ้ยจริงเหรอคะแล้วต้องแก้ยังไงคะ
ฉังเฉยหรือว่าเท้าอา เขาบอก
อะไรคะ
เขาบอกชงลายมือมาที่เขาโวยวายเอามือมาเดี๋ยวจะดูลายมือให้
ใช่เรื่องเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยน่า ไม่เชื่อก็จะลบหลู่
ค่ะ
ฉังเฉยอะ
ဟုတ်တယ်ကြားလိုက်
เดี๋ยวเขาบอกเร็ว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 เอาแบบเว้ย
ค่ะ เอาขู่ทำไมล่ะคะ
ခြေထောက်လမ်းမဟုတ်ဘူး
อ๋อเขาบอกลายมือเจ้านี่ไม่มีเลยตอนนี้ลายมือเจ้าชีพจรไปลงที่เท้าส่งเท้ามา ดูลายเท้าให้ จะดูหรือไม่ดู
မင်းပို့လာလာလေ
ข้างโน้นมาด้วย เอาสองข้างเลย ป้าเอ๋ เฮ้ย เกิดมาข้าเพิ่งเคยเห็นคนอะไรชนตีนสวยกันหน้าแกอีก ดวงเจ้านี่น่ากลัวเหลือเกินแต่ไม่เป็นโลน
ไม่เป็นไร
ภาษาเทพเขาเรียกไม่เป็นโลน
อ๋อ
คือเราจะเจิมลงอักขระให้เจ้าและเจ้าจะแคล้วคลาดพยันตรายปลอดภัยฉางฉวยลังเปงเว่ยเถาอะ
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ထည့်ပေးလိုက်မနှစ်ခုတော့မထည့်ပေးလိုက်ဟိုဘက်ကကြည့်လေဟိုဘက်ကကြည့်လေ
หลับตา
ค่ะ
นึกแต่ชิงดีๆ
ได้ค่ะ เทพคะไม่เอาฝาออกก่อนล่ะคะ
ฉางฉวยลังเปงเว่ยเถาอะ
ချွတ်လေဟဲ့ညီစိုးဒီပါလေချွတ်လေနီယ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 ူဝရရ
ฉางฉวยลังเปงเว่ยเถาจิวะเถาอะ พุทธังเชียงนางกอยเชียงกอยก็ถอยมอยพุทธังก็ถอยถอยมอยตุ๊บตุ๊บตุ๊บทองก็ถอยถอยมอยเชียงถอยเชียงยังกอยเชียงกอยก็ถอยมอย พุทธังก็ถอยถอยมอยพุทธังก็ถอยถอย ต้อง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กลิ่นเจ้าเนี่ยใช้ได้เลยเรียบร้อย
แล้วยังไงคะ
ค่อยๆลงค่อยๆลงเฮ้ย
อะไรคะ
อย่าให้เท้าแตะพื้นนะ ถ้าเกิดเท้าเจ้าแตะพื้นเมื่อไหร่พระธรณีจะทำร้ายชีวิตเจ้าทำให้เจ้าถึงกับมรณะเขาเรียกหายนะหรือถึงความตายเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเข้าใจไหม
เอาเท้าโดนพื้นไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลยค่ะถังเฉยเล็งๆไว้ถามว่า
မရဘူးမရဘူးလို့ပြောနေပြောလိုက်မရဘူးလို့
ฮ่อ
นั่นเขาโกรธหรือความดันเขาขึ้น
မရဘူးလို့ပြောနေတယ် လေ
ให้ฉาเทพเดี๋ยวโดนฉาบทั้งคู่นะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
อย่าเอาเท้าลงพื้นนะอย่าแตะพื้นนะ
ค่ะ
อย่าแตะอย่าแตะ ไม่งั้นเจ้าจะหายนะวิบัติมีอันเป็นไปถึงตาย ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งนู้น
แล้วไปยังไงคะ
อย่าให้โดนพื้น
นี่มึงประคองตีนกูไปด้วย
อะไรเลย
พ่อปู่เจ้าคะ
ทำไมหรือ
ถ้าอย่างนั้นหนูสามคนขอลาก่อนนะคะ จะรีบกลับบ้านกันค่ะ
ถังเฉยลังเป็งไว้เถาบายบาย
ပြန်တော့မယ်ဆိုတော့လေပြန်မော့ရေ
อ๋อ
ပြန်တော့
เขาบอกหน้าเจ้าเหมือนคางคก โชคดีโชคดีโชคดี เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวแล้วไม่คิดตังค์ใช่ไหมคะ
ช้างช่วยลังเป็งไว้เถาอ่ะ
ပြန်တော့မရဘူးလေမရဘူးလေ
อ๋อ ฮะ
မရဘူးလို့ပြောလိုက်လေမရဘူးလို့ပြောလိုက်လေကောင်းလေ
เขาว่าอะไร
เอ้าก็อยู่เรียกอาเสือมาถาม
หยอกหยอกหยอกเขาบอกคิดค่าครู 2,000ช้างช่วย เจ๊กหนอ
ရတယ်ပြောလိုက်2000လဲ2000
บอกอย่าพร้อมเพย์แล้วกัน
อีชอนแล้วกูจะกลับบ้านยังไงล่ะกูเดินไม่ได้อะ
ช่วยกันแบกมันไปไหนๆก็พามันมาแล้วนี่